เพื่อนวันนี้เราจะมาต้มหน่อไม้ไว้กินกับน้ำพริกกันเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ป้าเดียก็พอดีไปได้หน่อไม้ไผ่บ้านมาค่ะเนี่ยค่ะมีแต่หน่อโตๆเลย อันนี้เราจะต้มทั้งหน่อมันก็ต้มไม่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะเราก็มาปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกทำความสะอาดก่อนเนี่ยค่ะทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเลย แล้วเราถึงจะมาหั่นค่ะ หั่นเราก็หั่นตามยาวเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้ป้าเดียเรียกซอยนะ เนี่ยค่ะเราก็จะมาซอยเป็นชิ้นยาวๆอย่างนี้ละค่ะอันนี้คือการต้มของบ้านเราเนาะที่ว่ามันจะ ทำให้หน่อไม้หายขมเร็วว่างั้นเถอะ เนี่ยค่ะเราก็ไปหั่นเป็นชิ้นบางๆอย่างนี้ละค่ะไม่ต้องหนามากก็ได้หรือว่าใครจะทำหนาก็ได้แล้วแต่นะ นี่เลยอันนี้อ่ะคุณยายค่ะคุณยายเป็นคนทำให้ป้าเดีย ป้าเดียว่างป้าเดียนั่งถ่ายคลิปเนี่ยค่ะเราก็ได้มาเยอะอยู่นะอันนี้เราต้มแล้วเราก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ค่ะไว้กินหลายๆวันก็ได้ เราได้มาหม้อนึง อันนี้จะเป็นกอไผ่ที่บ้านนะคะหน่อไม้กอไผ่ที่บ้าน มีหน่อใหญ่ๆเนี่ยค่ะแกงแล้วก็แล้ว อะไรแล้วก็แล้ว ก็อร่อยแหละค่ะทำทุกเมนูอร่อยหมดเลยเนาะหน่อไม้อะแต่วันนี้เราจะมาทำการต้มค่ะต้มเฉยๆนี่แหละค่ะแล้วก็ไว้จิ้มน้ำพริกกินกับน้ำพริกกัน นี่เลยค่ะคุณยายก็จะหั่นอย่างนี้แหละค่ะซอยๆเนาะ ซอยตามยาวค่ะแล้วมันจะได้ส่วนที่อ่อนแล้วก็ส่วนที่แก่ อยู่ในชิ้นเดียวกันแล้วมันจะอร่อย เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็ซอยไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะจนกว่าจะหมดแหละ ได้มาหลายหน่ออยู่ นี่เลยค่ะอาจจะมีเสียงอะไรบ้างนะคะเป็นเสียงพัดลมค่ะ นี่เลย เรียบร้อย ก็ใช้เวลาหน่อยละค่ะเพราะของมันก็ใช้เวลาหน่อยนึงแหละ เพราะมันก็หลายหน่ออยู่ เนี่ย เดี๋ยวก็ทำไปต่อค่ะเนี่ยแล้วก็ ซอยต่อ ฝานๆยาวๆต่อ อันนี้คือการต้มหน่อไม้เนาะจิ้มน้ำพริกนะคะเขาก็ฝานๆยาวๆอย่างนี้แหละค่ะ มันถึงจะน่ากิน เนี่ยค่ะ ฝานจนหมดแล้วค่ะคุณยาย ค่อยๆดูไปนะคะ เนี่ยป้าเดียก็ฝานไปเรื่อยๆ ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝานต่อไปเนาะ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว เราก็ได้มาหม้อหนึ่งเนาะ แล้วก็เราไปตั้งเตาเนี่ยแหละค่ะ ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ไปตั้งเตาแก๊ส แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ถ้าอยากมีรสชาติหวานหน่อยเราก็ใส่น้ำตาล ได้แล้ว อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ เป็นชิ้นน่ากินเลย เห็นไหมเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ช่วยชมคลิปป้าเดีย